สำหรับผู้หมวดรามินนะครับ รามินทุ่งพระเพลิงนะครับนามสกุลนะฮะก็เป็น ผู้หมวดมือเหล็กนะครับฉายาผู้หมวดมือเหล็กคือทำงานอะไรก็สำเร็จไปซะทุกอย่างนะครับมีความกล้า มีความกล้าหาญมีความอุกอาจมีความมีไหวพริบในการต่อสู้ที่ค่อนข้างเฉียบแหลมคมนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่มีการวางแผนในการต่อสู้หรือการออกปฏิบัติงานเนี่ยไว้ล่วงหน้าแล้วก็จะมี มีขั้นมีตอนในการปฏิบัติงานนะครับคือข้อดีเนี่ยมีอยู่เยอะมากไม่ว่าจะ รูปร่างหน้าตานะครับผม การทำงานความรักในอาชีพความรักในการเป็นตำรวจ การดูแลประชาชนนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือ เป็นผู้ชายที่มีนิสัยอาจจะ ไม่ค่อยอยากจะจริงใจกับใคร ไม่อยากจริงจังชอบ เที่ยวชอบ show off ให้กับสาวแบบโชว์ความแบบเป็นผู้หมวดรามินผู้หมวดมือเหล็กความเป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการตำรวจเนี่ยให้กับสาวๆได้รับรู้อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีกิ๊กมีนู่นมีนั่นแล้วก็มีแฟนชื่อว่าคุณนกยูง แล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่เรื่องของความรักเนี่ยเราเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากอะไรเงี้ยเราจะมุ่งมั่นกับงานการทำงานอย่างเดียวตลอดเวลาครับผม